สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินอาหารเช้าแบบหรู นะครับ <coughs> อาหารเช้าแบบหรูนะครับ อันนี้จะมีข้าวสวยร้อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามากิน ถั่วลันเตาผัดหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้นผัดถั่วลันเตานะครับ ผัดถั่วใส่หมูนะครับ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยผมก็ได้กิน ผัดถั่วลันเตาใส่หมูบ้างนะครับ ใส่กุ้งบ้างนะครับ ปกติเนี่ยผมก็ได้ใส่หมูใส่กุ้งนะฮะ กุ้งคงไม่มีนะฮะเหลือได้ใส่หมูแทนนะฮะ นี่ครับผมก็กินได้นะครับ ไม่เรื่องมาก แล้วก็มีปลาหมอราดพริกนะครับ นี่ครับ ปลาหมอราดพริกนะครับ แล้วก็มี ปลาทอด original นะครับ อันนี้ก็จะเป็น2อย่างเนี่ยทั้งปลาหมอราดพริกกับปลาหมอทอดกรอบเนี่ย original ผมขอให้2เมนูทั้ง ครับอันนี้จะเป็น เล้งกระดูกหมูต้มข่านะครับ นี่ครับหมูต้มข่าครับก็เป็นกระดูกเล้งนะครับ อันนี้ผมยกให้ปลาหมอทอดกรอบ original กับปลาหมอราดพริกเป็นปลาหมอ 2 in 1 นะครับ นี่ครับ ผัดดอกหอผัดถั่วลันเตาใส่หมู นี่ครับชอบเลยนะฮะหมูสามชั้นมัน นะฮะทำไมหมูมันเยอะกว่าถั่วลันเตา มันก็เท่ากันเนี่ยครับ มันไม่เยอะมากไม่น้อยไม่เยอะไม่น้อยครับเท่ากันครับ มันก็เยอะเท่ากันนะครับไม่ได้ว่าใครนะครับ นี่ครับ ชิมนะครับ ผัดถั่วลันเตา นี่ครับ ไปครับนี่ครับปลาราดพริก อร่อยมาก คุณหนัง คุณมีหนังเมื่อวัน ผัดถั่วลันเตาอร่อยครับ ผัดถั่วลันเตาครับ ถั่วลันเตาอันนี้เป็นถั่วลันเตาของแท้ครับ ปกติเนี่ยผมเคยกินถั่วลันเตาแบนอ่ะ มันก็บอกว่าไม่ค่อยอร่อยครับ นี่ถั่วลันเตาต้องอย่างนี้ครับ ถั่วลันเตาแท้ นี่ครับ ถั่วลันเตาแท้ ผมกินถั่วลันเตาอ่ะผมชอบกินถั่วลันเตาแท้ แต่ผมก็เคยกินถั่วลันเตาแบนอ่ะ ไม่อร่อยไม่ค่อยอร่อย ถั่วลันเตาอย่างนี้อร่อยกว่า